สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอเลขดับหน่วยล่างชุดที่2สูตรที่2นะครับนะก็หลักร้อยหลักร้อยหลัก10บน10ล่าง10ล่างบวกที่4และ5คงที่นะครับก็อันนี้สถิติตั้งต้น1กุมภาพันธ์65นะครับ1กุมภาพันธ์65รวมทั้งหมด19งวดด้วยกันนะครับมี3หลัก3แถวนะครับผมแถวแรกผมไม่นำมาใช้นะครับเพราะว่าหลุดไป3ครั้ง3ครั้งนะครับนะหลุดไป3ครั้งจากทั้งหมด19งวดสำหรับแถวที่2และแถวที่3นะครับยังไม่หลุดเลยยังไม่หลุดนะครับนะมาลองดูนะครับผมขออนุญาตเลื่อนนะครับ แนวทางย้อนหลังมาดูนะครับยังไม่หลุดนะครับแถวที่2กับ3นะส่วนแถวที่1หลุดไป3ครั้งแล้วนะครับ3ครั้ง อันนี้งวดวันที่1พฤศจิกายนนะครับเราได้เลขดับก็คือเลข8กับเลข3นะเลข8กับเลข3ก็คือออก70นะครับเลข0นะครับมานะครับส่วน8กับ3เป็นเลขดับนะครับเราตัดออกอันนี้คือดับอยู่นะครับในส่วนของวันที่16พฤศจิกายนนะครับก็ได้เลข0และเลข5เป็นเลขดับนะครับ0กับ5ไม่มาหลักหน่วยล่างนะครับ0กับ5นะครับหรือว่าใครจะลองพิจารณาเลข6ก็ลองดูนะครับนะก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นตอนนี้ก็ได้เลข0เลข5หน่วยล่างนะครับก็เป็นแค่แนวทางอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ